Noaちゃん。ワイして。ワイパ。はい。
ดูจับตะไคร้ให้หนูด้วยนะคะありがとう。
เนี่ยขึ้นสว่างอยู่อ่ะเนี่ย
อ๋อ เขาบอกว่านักบินอวกาศของญี่ปุ่นนะตอนที่ขึ้นไปอยู่ในบนอากาศอะ
เห็นหรือเปล่านะ
ตำแหน่งตรงนี้มองเห็นว่ามีแสงอะพุ่งขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ย มีแสงขึ้นพุ่งขึ้นไปนะคะ จากที่วัดตรงนี้ นะ เราก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมมาก คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้นะเยอะ
แต่ว่าอันเนี้ยคือวันธรรมดาก็เลยคนน้อย
大丈夫
เพราะว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ย คงจะไม่ได้เห็นภาพสวยๆ
ใจเลย
ไดโนเสาร์ตกใจเลย โอ้โห แค่มา
行きなからจับนะ
ข้างหน้านี่ก็เห็นถึงความเย็น โอ้เขาทำเป็นเนินขึ้นไปสวยเนาะ นี่ค่ะ ไอตัวแสบเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวตัวแสบ เขามีไม้ค้ำให้ใช้ไม้ค้ำเนี่ย
แม่จะแม่แล้วตกใจเลย
ไดโนเสาร์อะตกใจเลยเหรอ นั่นอะดูนู่น โหสวยมากไป เดินไปให้แม่ดูเลยไป นี่ค่ะสวยมาก รู้สึกถึงความร่มรื่น โอ้ยแม่นะชอบชอบค่ะ มาเที่ยวแบบนี้ นู่นอะวิ่งไปนู่นแล้ว
ラーちゃん待って。待ってラーちゃん。ไปได้กับพ่อแม่ก่อน
พ่อแว่นจะตั้งกล้องละถ่ายรูป ดูหน่อยนั่ง <laughs> น่าจ๋า
หนูเป็นผู้หญิง
หนูเป็นผู้หญิงเหรอคะ
โอ้โห นี่เป็นผู้หญิง
หนูเป็นไดโนเสาร์ค่ะ
นี่เป็นดาราเลยเหรอ
มีน้ำแบบว่าไหลมา โอ้โห น้ำใสมากๆ นี่ค่ะ มีหญ้ามอสเต็มเลย โอ้โห ไอ้เจ้าอะไปนู่นแล้ว ให้ตังกระต่ายสิ
กินข้าวอุซากิกะให้ไป
โอเค <laughs>
ว่ากระต่าย
ให้ค่ะ ให้ตังกระต่ายนะ
ให้กระต่าย ใจดีเนาะน้าจังฮะ
กระต่ายกินข้าว
ให้กระต่ายกินข้าว
น้าแม่ก็กินแครอทเป็นนะให้กระต่าย
<laughs> นี่นะ แล้วก็ขึ้นไปดูต้นไม้ใหญ่ค่ะ โอ้ยต้นไม้ใหญ่นี่มีลูกกี่แบบคนโอบเลยอะ
次の木な。
โอ้ใหญ่มาก นะคะ แตกเป็น3ยอดข้างบนอะ
เอาจะมัดเตะ
สวยมากไปถ่ายรูปกับพ่อโอ้โหดูค่ะ
โอ้すごいね。
ใจอยู่กับหมา
ยิ้มหวานให้แม่ดูหน่อย โอ้โหหวานเกิน ทางเข้าแล้วค่ะซุ้มทางเข้านะ
お岩さん、お岩山。
นี่เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันความสวยนะคะดูนะดูความชุ่มชื่นของธรรมชาติค่ะ
すごいね。
โอ้แล้วก็แบบเงียบ เงียบสงบมากถ้าสมมติว่าเรามานั่งพักผ่อนแล้วมานั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโห หรือมานั่งคิดอะไรนะคะน่าจะแบบดีอะค่ะ
นอนอยู่ไหนนะ
น่าอยู่ไหนนะมีไอเดียทำรั้วไม้ไผ่แบบว่า นี่เขาก็ทำน่ารักดีนะคะเห็นไหมคะ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นแบบ เห็นไหมเขาผ่าไม้ไผ่สองซี่ก่อนแล้วซี่ตรงนี้ไว้ตรงกลางเห็นไหม แล้วเขาก็มัดสองชั้นแบบนี้ เนี่ยค่ะน่ารักดีอ้าว เฮ้ยตัวอะไรไปนอนอยู่ตรงเนี้ย
ใครวะ
ตายลุกลุก
เนี่ยจะเกี่ยวอะไร
หนี
ทะลึ่งอ่ะไอ้เจ้าอะเนี่ยค่ะ
จะเกี่ยว
เนาะไอเดียรั้วไม้ไผ่เก๋ๆ
มีให้
จะเกี่ยวฮะไอ้
แล้วดูแน่นหนาดีด้วย
จะพูดอะไรกันหรอ
ไปเดินเข้าไปลูก
จะเกี่ยว
มีบ้านยืน
จะเกี่ยวอะไร
มีห้องน้ำ
โอ้ยจะไม่ได้มาครับนะ
นี่ค่ะโอ้ยเงียบสงบ
อย่าพูดน่าเหี่ยว
นี่ค่ะลำธารนะ โอ้เดินขึ้นไปกับพ่อเลยพ่อไปแล้ว นี่ค่ะวิ่งไปแล้ว ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปไหว้กันตรงนี้ นี่ค่ะขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็มีต้นไม้ใหญ่สวยเดี๋ยวไปไหว้ พระข้างในค่ะ ส่ง แรงอธิษฐานไปถึงน้องๆที่ยังอยู่ในถ้ำด้วยค่ะ ดูข่าวแล้วก็เป็นห่วงมากนะคะ
อยากกินข้าวหมู
กินข้าวอะไรตรงนี้ลูก สวยงามมาก
พระ
ถึงแล้วลูกปะไปไหว้พระข้างในลูกปะ
じゃあほらパ。
เอาตังค์ให้พระลูก
はい、愛して。
ทุจ้าด้วย
はい、じゃあ、じゃあ、じゃあ、
ทุจ้า
よし、はいか、よし。
ทุจ้า
よし、いいか、いいか。
<laughs> จะไปจับตังเหรียญในนั้นอีก มาดูมังกรเร็ว
お、あ、じゃあすごいよ、ほら。
โอ้ได้ยินเสียงนกด้วย นี่มา ล้างมือตรงมังกรนี่เร็วเข้าวัดเร็ว ก่อนเข้าวัดต้องล้างมือล้างปากนะคะ นี่
よし、
ล้างมือก่อน
ほら。はい。はい、ごさん、お水ください。
แล้วก็เดินขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งค่ะเพื่อไปไหว้พระ
はい、お手出してください。はい。はい、お手でここで洗います。はい、こっちも手洗って、はい、こっちも手洗って、はい。よし、ブワンパーク。
เมื่อกี้บอกโนอาไปไหว้พระโนอาบอกเอาตังก่อน
さあ、じゃあ、ここ毎日。はい、こっちやってください。
เอาตังไปไหว้พระด้วยลูกป่ะ
ちょっと待ってね、2回ね、こうやってお辞儀してから2回パンパンってやって、もう1回やってしまいね。やった？こっちだ。よし。
เอาตังไปให้พระลูก
じゃあな。いいや、たにやもこん。
โนอาเอาอันไหนลูกเอาอันไหนนี่พ่อมีเหรียญเยอะ
ノアちゃんノアちゃんどれかな、今日は。
วันนี้พ่อจะตัวเบาอีกหรือเปล่า
かな。
ให้
誰
เอาอันไหน
は、あらげんだ。
วันนี้เอาแค่100 เยน
あら、ありかちゃんだね。
อ่ะ
はあ。
เปลี่ยนใจ
う
อ่ะเจออ่ะหลอกอ่ะเอา500
う。
เยนใส่ตรงนี้
なんで、ほら、こっちこっちこっち、ほら、こっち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 、なんでこっちこっち。はい、なんで、はい。
นี่ตรงนี้เนี่ย เทุจ้ะ
パン、パンってやって。はい、待って、2回拝んでからね。はい、1 回。
โอ้ทำเป็นด้วยพ่อ
こうやってなんてやってから、ほら。いくよ。これなんてこれやって。
เขาเชื่อว่าเคาะกระดิ่งและเทพเจ้าจะได้ยิน
やってやって。やってやって。カチカチにして。カチカチ、リアクシ、リアク、神様か。じゃあ、ポーポー呼んであげるから、ちょっと待ってね。
<laughs>
よし、はい。2回やって、はい。
เขย่าเองอ่ะ โอเคมา
บันได
จะขึ้นบันไดไปแล้ว
มันไม่เป็น
เอามาเนี่ยลงมา
น้ำอยากให้พ่อ
มานี่มา
ノアちゃん。ワイして。ワイパ。はい。
มาแล้ว อืม
เป็นแบบนี้เป็นผู้สาวเนี่ย
แล้วก็มีทางขึ้นภูเขาเพื่อที่จะเดินไปอีกหนึ่งวัดแต่ว่าต้องแต่งตัวสำหรับการเดินป่าเดินเขาอะนะคะ เนี่ยนะทางก็จะเป็นแบบเป็นดินเป็นอะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะเดินขึ้นไปแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าเรา พ่อดูลูกด้วย
เนี่ย
ต้องแต่งตัวแบบว่าสำหรับเดินเขาพ่อจับลูก
530เมตรนะขึ้นภูเขา
อะไรนะพ่อ
530เมตรขึ้นภูเขา
ประมาณครึ่งกิโลค่ะ
カビレ神社ก็มี神社いかんな看板が
ใช่ข้างบน
ส่วนมากนะของอีปุ่นอภัยวัดมีご朱印がมีกระดาษต้องมีอะไรที่เขียนให้
อ๋อ ใช่ใช่
อันนั้นความสะสมอยู่ก็มีนะ
เขาจะมีแผนที่
ที่มี 看板がไพ่พิเศษ
โนอา เขาจะมีแผนที่ให้นะ แล้วเราก็เดินไป เดี๋ยวรอให้โนอานะคะโตกว่านี้อีกสักนิดนึงให้พอเดินได้นะคะ
มาดูดิ
แล้วเราก็ต้องแต่งตัวมาสำหรับเดินป่าให้เรียบร้อยนะ พอพาโนอามาวัดนะ
なんかほら、
ก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวโนอานะมันต้องแบบ level up
レベルアップしたらまたそうだよ、またラタプ君ぱよ。
แล้วก็จะแบบพูดไม่หยุดมากกว่าเดิมนะคะ พอมาวัดทีนี้ก็จะพูดเก่งมาก เมื่อกี้นี้พ่อบอกว่าลืมไหว้ขอให้จมูกลูกโด่ง <laughs> พ่อขอพระไม่ได้ผลนะ
ไป
ขอหมอดีกว่า
ให้คุณบ้า
<laughs> ต้องขอหมอเฮ้ยโนอาลุกขึ้นเลยลูกหนูไปจับหินเปื้อนแล้ว ลุกขึ้นเร็ว เร็ว
อะไรวะ
เสียงอะไรวะอีกแล้ว เสียงอะไรนะ เสียงกระดิ่งลูก
ทางก็ดี
เสียงกระดิ่งค่ะ นี่ โนอากอดต้นไม้สิ กอดต้นไม้ใหญ่หน่อย ฟังเสียงสิ ไปจุ๊บเลยเหรอ
แม่ทุกเขา
จุ๊บต้นไม้เขาเลยเหรอลูก
น่ารัก
น่ารักเนาะ อ่ะกอดเลยกอดต้นไม้เลย เย็นเย็นเนาะ <laughs> ฟังเสียงหัวใจต้นไม้นะ
ต้นดอกก็ให้ต้นไม้
ทำกับข้าวให้ต้นไม้เหรอคะ
ตัวอะไรมาก
ต้นใหญ่มาก น้องอาเขาจะพูดตัวใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก
ตัวไหนใหญ่เป็นไหนได้เถาเลย
โอ้ ต้นใหญ่เป็นไดโนเสาร์เลยอ่ะลูก
เราจะほら、あっこ行ってお稲荷さんにもワイプラしてこようか。
ไป โอ้ มีเสียงนก นกอะไรนะพ่อ เสียงแบบนั้นนะเพราะดีเนาะ
うん。
น้องอ่ะไม่ขึ้นลูก
なあちゃん。ほら、お稲荷さん行くよ。
ไปไหว้สุสาน ไปไหว้ตรงนั้นลูกไป
はい、ロアックなのあちゃんが。どうぞ。
ต้องเลือกแล้ว
そう、体おみよ。
เดี๋ยวก็หยิบเหรียญใหญ่อีกอะ
のあちゃん、チョープない？チョープない？チョープないのあちゃん。
ชอบสองอันเลย
あ、まいちゃん、まいちゃん、まいちゃん。あっち行こう、ほら。お稲荷さん行くよ、ほら。
นั่นไง <laughs>
で、なあちゃん、ほら、ワイプラするよ。こっち、こっち、こっち、こっち。ワイパー好きだね、ほら、行くよ。
ไปกับพ่อตรงนู้นลูกไป
ほら、ほら、ほら。こっちできるよ、ほら、できるかもしれないよ。
ค่ะ อันนี้มีไหว้เกี่ยวกับอะไรนะพ่อการเงิน
うん。お稲荷様、ほら。ほら、同じほら、こっち、こっち、こっち。ちゃんとほら、よし。よし。よし。
โนอาขึ้นไปเอาตังไปให้
はい、はい、はい、ワイプラス。
โอ้พ่อสอนเขาตบมือแบบว่าไหว้พระทำเป็นแล้ว
มาก
ไหว้พระก่อนลูก
よし。
แม่
よし。
พ่อเขาสอนวิธีที่ถูกต้องอ่ะ
ใช่เนี่ยคือเราก็ดูสิ
อ๋อ น้ำ เนี่ยมีตาน้ำแบบนี้น่าจะมีแบบที่เก็บน้ำสะอาดนะพ่อเนาะ เย็นๆชื่นใจใช้หมดเลยเหรอลูก
ไดโนเสาร์ตกใจหมดเลย
ไดโนเสาร์มีจมูกไหม ไดโนเสาร์มีจมูกไหม ว้าย อ่ะถ่ายรูปกัน แม่รักหนูเอ๊ะ
อ่าฮะเชื่อนะ
อ่ะถ่ายรูปกันอ่ะ อ่ะถ่ายรูปกันลูก เอ้ยไม่จับนกไม่จับนก
เดี๋ยวพอถ่ายรูปไปมาเราจะมาเชื่อละไอ้มอง
เอามองกล้องมองกล้อง
มอง ไอ้ได้ละ
โอเค
ไป
แม่รักหนูสิลูก แม่รักหนูมากเลยเนี่ย
โอ้โหすごいね。ไปいいよเดินして
นู่นอ่ะดูคุณพ่อ
はいなじゃらはいはいよしオッケーはいオッケーはいはい
หนูอยู่กับพ่อไม่ได้ แป๊บเดียวเองอะลูกแม่แค่เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
คือกับพ่อไม่ได้เลยเหรอ
โนอาบอกหนูอยู่กับพ่อไม่ได้
しょうがないね。じゃあ行こう。
อยู่กับพ่อไม่ได้เหรอลูก ที่จอดรถมีน้อยนะพ่อเนาะ
ใช่ ต้องที่เจอตลอดให้ข้างคันนะต้องเดินมา
อ่า มีเสืออยู่ข้างบนอ่ะเห็นไหม เห็นไหม เสือ ยากลูกยาก <laughs> พอเป็นตากล้องแล้ววันนี้ป้าลูกมา
はい。
แล้วโนอาบ๊ายบายคุณลุงคุณป้ายังอ่ะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
バイバイ。や、
วันหลังโนอาพามาเที่ยวใหม่บาย
やね。はい。
เนาะน่ารักคุณป้าสิลูก จุ๊บจุ๊บให้คุณป้าเลยปุ๊บ เอ๊ะจุ๊บ <laughs> บาย
พ่อนี้เลย
ป้าหนีเลย โอเค
バイバイ。ほら。
บายบายลูกบายบาย
ね。はい。